อ่ะให้อีกรอบหนึ่งลงไปตั้งนานแล้วอันเนี้ย เพราะผมบอกแล้ว แล้วงวดที่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูสูตรงวดที่แล้วเลยนะ อันนี้แป๊บหนึ่งนะ โอ้หนังก็มัน ม่วนแท้ เห็นไหมครับ 5มา ออก65เห็นไหมสูตรนี้แม่น3 5 8มัน5มันมา5ตัวแต่เราคัดมามันออก65ล่าง แล้วอันนี้ก็แม่น ถ้าใครได้ดูรอบที่แล้ว นี่ครับ เด่นมา1ตัวมา5จริงๆนะครับหลักร้อยมาได้คือ0กับหลักหน่วยใครตามสูตรนี้อยู่เตรียมตัวแล้วมันก็ออก0หลักร้อยจริงๆเดี๋ยววันนี้บอกตั้งแต่วันนี้แหละเอาไปพิจารณาเอา อันนี้คืองวดนี้ครับ ยอมทนห้อนก่อน เดี๋ยวเขียนให้แป๊บหนึ่ง16 พฤษภามันออก65กับ019 0มาหลักร้อยครับแล้วก็มา5ก็งวดนี้ก็กำลังวันเลขเหมือนเดิม เอาเถอะงวดนี้คิดว่าน่าจะแตกแต่ไม่รู้จะแตก3ตัวไหมเพราะว่าไข้ น่าจะเป็นการแลกกัน9เนี่ยไหลดีมากเลยจริง ผู้คนเบื้องหลายแท้ ให้ตอนท้ายครับรอก่อนนี่คือเลขเด่นล่างให้ดูตรงนี้ก่อนลืม นี่คือที่ทำสรุปออกมาวันนี้นะครับ มันก็ยังเป็นเลข9เหมือนเดิมนะครับสูตรเนี้ยบอกเลยแม่นมากเลข9เหมือนเดิมลองลงมาก็จะเป็นเลข3เลข5เลข6มันชนกันเห็นไหม5 6 8 9 4ตัวนี้แหละมันมาแน่ล่าง แต่มันจะออกตัวไหน สวัสดีแม่วิมานาด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้มันวันพระไงมันไม่มีเวลาไลฟ์ครับ5เนี่ยบอกเลยอันตรายกับนี้ จะมาไม่ล่างเนี่ย ก็ลองคิดเอา50ถึง59 80 ถึง 89 90 ถึง 99 แล้วก็ฝากแม่แม่ YouTube พ่อพ่อ YouTube นะครับที่เอาไปทำในลง YouTube ใส่เครดิตด้วยใครที่มันพูดจาไม่ดีอ่ะบล็อกมันไปเลยนะครับที่มันบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้ให้เลขไม่แม่นเลยเป็นคนไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พระเจ้าไม่มีใครรู้หรอกหวยตัวไหนถึงหวยไทยไม่ได้แม่นก็ไม่ได้ซีเรียสครับเพราะคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าหวยมันล็อกแน่น่าเลขเลือกตั้งหรือเปล่าครับ น่าสนใจนะเลขเลือกตั้ง เข้าไม่ได้สแกนตรงนี้เลย สแกนตรงนี้เลย เมื่อกี้ให้ดูไปหมดแล้วนะครับรัฐบาลเด่นล่างวันนี้มี 5x 6x 8x 9x แต่ 9 เนี่ย มันไหลอยู่นะถ้าเราสังเกตตอนนี้มันไหล 9 มันไหล 6 มันไหล 0 แต่ผมว่ารอบนี้มันต้องพักเลขหนึ่ง มันน่าจะพักเลขหนึ่งแต่ 9 ผม ไม่การันตีว่ามันจะมาหรือไม่มาเพราะว่า มันเป็นเลขที่มันมาอันดับต้นๆแต่ว่าเลขที่ผมจะให้ไปซื้อตัวแรกอ่ะ มันก็อยู่ในชุดแหละผมบอกเลยรัฐบาลงวดนี้ผมให้เด่น5กับ8แต่ผมฟัน8อันนี้ไม่ได้ตามใครนะเพราะว่าผมว่ามี8งวดเนี้ย งวดที่แล้วเราฟันอะไรวะ งวดที่แล้วเราให้อะไรงวดที่แล้วเราให้5กับ3ใช่ไหม ผมว่ายังไงก็ต้องมี5ไม่5ก็8ผมเอาเลขตัวเดิมนี่แหละ เพราะว่าเราเคยแตก3ตัววันอังคาร รอบนั้นมันออก538ผมว่างวดนี้รัฐบาลก็ตามที่ผมบอกเด่นหลักมี0มี5มี6มี8 5กับ8ผมฟันที่8วันอาทิตย์นี้ผมมาแจกชุดเต็ม แต่เลขที่ผมจะให้แม่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ผมฟัน8งวดนี้ ตอนแรกลังเล5กับ8จะฟันอะไร เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ เดี๋ยวไหนๆก็นั่นแหละเขียนก่อนงวดนี้หลักร้อยมาได้เดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งหลักร้อยมา5กับ8นะ
พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านราชเทวีถึง 13 ครั้ง และปี 2564
หลักร้อย มา
การสืบสวนที่พบว่ามีการ
เขาบอกว่ามีคนโกงเขานะบอกโอนแล้วแต่เงินไม่เข้าก็มี
ยังไม่เข้าแจ้งความ
<coughs> ไอแล้ว
หญิงสาวให้เท่านั้น โดยจะได้ค่านายหน้าเป็นค่าตอบแทน
5xx
ไพศาลรัตนบันเทิงทีมข่าว
8xx เนี่ยสองหลักนี้แหละ
ไปกันที่จังหวัดลำปางบ้างนะคะ ไปเกาะติดคดีของน้องปิงปอง เยาวชนสาวอายุ 16 ปีที่หายตัวไปกว่า 5 วันแล้วค่ะ
เน้น5นี่
พบศพเพื่อนชายของน้องหายตัว
เน้น5ผมว่า5มาหลักร้อยงวดนี้
สังหารขณะเดียวกัน
ถ้าไม่มาหลักร้อยก็มาไล่หลักหน่วย
ติดตามเรื่องนี้กันกับคุณเกรียงไกรรัต
อ่ะ ก่อนจะให้ดูลอตเตอรี่นะบอกเลย งวดนี้ไปหาซื้อเลขนี้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลข59ไว้นะงวดนี้ ไปซื้อลอตเตอรี่59ไว้ <coughs> 59นะไปซื้อไว้นะ อันนี้คือที่ซื้ออุดหนุนพี่เขามา
ลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะเจ้าหน้าที่ยังคง
มีให้ดู2ชุด
แห่งชาติค่ะหลังจากพบว่ามีการบุกรุก
อยากได้ธูปพิมพ์ทอธงเลข7เลยครับแม่159 บาทอันนี้คือเลขนะครับ 1,400 คนดู อันนี้คือเลขที่ซื้ออุดหนุนพี่คนที่เป็นพิการคนตาบอดนะมี59มี13นะครับมี57แล้วก็มี09เนี่ยมีแค่นี้
ป่าควนเสม็ดชุนและป่าเขาเหรงที่ตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ท่องตามกำลังวันได้ครับ อ่ะมีอีกชุดหนึ่งทอธงเลข7นะครับใครอยากได้ทูบเนี่ยใครเพิ่งเข้ามาทอธงเลข7เป็นระบบดูด CF ได้เลย มันชอบปิดตลอดเลยนะ
เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดก่อนเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.สะท้อนให้สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
ธนาคารเป็นธนาคารตอนที่ไประยองไปซื้อที่เซ็นทรัล ให้ดูนะครับ
ที่สามารถเจาะตลาด
อันนี้20ใบ ซื้อเลขชอบครับ ทอธงเลข7ใครจะเอาบัตรขูดนะแม่ขอไข่เลข1อันนี้อีกชุดหนึ่ง มี68มี30มี98มี90นะครับ แล้วก็อันนี้อีก1นะครับ59ซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้หรือเปล่าครับ
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
32 35 53แล้วก็สุดท้ายนะผมจะบอกนะงวดเนี้ย ระวังเบิ้ลผมบอกเลยถ้าเบิ้ลนะงวดนี้ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่เป็นเลขเบิ้ลที่ผมชอบอยู่ตัวเดียว88งวดนี้88ครับ59นี่คือเป็นเลขที่แบบอยากให้ไปซื้อตามอยู่ซื้อไว้เพราะเป็นเลขดังอาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะครับ แต่งวดนี้ เบิ้ลถ้ามา88มาแน่นอน ใช่88มาแน่นอน ถ้ามานะ88แต่ถ้ามันเพิ่มอีกนิดเพิ่มแต้มก็เป็น89แต่88น่าสนใจ ลอตเตอรี่มันหายไปไหน4ใบ88ถ้าชอบ เพราะว่ามัน55ออกไปแล้ว99ออกไปแล้ว88อะสวยผมว่า ถ้าเบิ้ลนะแต่ไม่รู้มาบน <coughs> มาล่าง จะไปแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ไออีกแล้ว ติดเลขเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือจะเป็นคู่หลัง ไปมาเดี๋ยวจะเปิดสถิติให้ดูครับก่อนจะไปเพราะเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับ500 111 577 664เนี่ยเห็นไหม005 522 411 722เห็นไหมว่าปีเนี้ยมันออกเลขเบิ้ลน่ะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลท้ายอ่ะบ่อยมากๆเลย
แม้ว่าในช่วงนี้นะคะแนวโน้มการส่งออกของไทย
อ่ะแจกดาวทีนี้88ครับถ้าจะไปซื้อแถมให้อีกตัวหนึ่ง88กับ 77 ทีนี้ดาวครับมา
ปี 2565